สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กาแฟอินโดคาเฟ่ ชงให้ดู2แบบเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ มีผงกาแฟ นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ชงแบบร้อนก่อนนะครับ น้ำร้อนจะจัดเลยนะครับ160 ml กาแฟอินโดคาเฟ่1ซอง 25 กรัมนะครับ กาแฟอินโดคาเฟ่นะครับ นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ เป็นกาแฟแบบคาปูชิโน่นะครับ 5 in 1 ต่อไปแบบเย็นนะครับ น้ำร้อนจะจัดนะครับ120 ml เมื่อกี้ที่ใส่ไปนะครับ ผงกาแฟนะครับ1ซองนะครับ25 กรัมนะครับ ต่อไปนะครับ นมข้นหวานฟอลคอน40 ml นมข้นจืดคาร์เนชั่น30 ml นมสดเมจิ30 ml โอ้กาแฟหอมเหลือเกินนะครับ กาแฟอินโดนีเซียกาแฟภูเขาไฟนะครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับน้ำแข็งขนาดแก้ว22 ออนซ์ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟอินโดคาเฟ่ ชงให้ดู2แบบนะครับ แบบร้อน8ออน แบบเย็น22ออนนะครับ ชงง่ายๆ ตามสายสถานีรีวิวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ